หากินตอนฝนตก
หมาก็หมาบ่อยู่ดอก
อืม บ่มันสิอยู่ในโคลนนั่นน่ะ
ฮะ
ระวัง
ต้นอะไรยาย โอ้โหมันสวยมากเลย
โอ้โหต้นหมักว่า
ดูไฟด้วยฮะต้นอะไรจ๊ะ
ต้นว่า
ต้นว่ามีลูกปะ
มีกินได้ด้วย
ล้อไหนล่ะ
ยังไม่มีลูก
มันกำลังเป็นดอก
อ๋อมันกำลังเป็นดอก โอ้ยเนี่ยเนาะ นี่แหละ
ค่ะ
FC คือสถานที่ที่เขามาเที่ยวเนาะไม่ต้องมีห้างหรู
ค่ะนี่แหละช่อดอกอ่ะช่อดอกอยู่ตรงนี้
เนาะ โอ้ยังไม่ออกต้นว่ายายเป็นไงล่ะมาเล่นน้ำกัน เออเราไม่ต้องจอดตรงนั้นหรอก เราไม่ต้องจอดตรงนั้นหรอกแค่นี้เราก็เห็นมันละ เยอะมาก
ต้นอันนี้น่าจะยกไปที่บ้านวะ เย็นดี
ไอ้เป็นไง เป็นไง ดีไหม มันมีความสุขง่ายหนูเห็นอย่างนี้เนาะ
อืม
หนูชอบเลยเนาะ บ้านเราน่าจะมีต้นไม้ใหญ่ๆอย่างนี้นะ ทุกที่มันสวย
ก็น่าจะมีนกเนี่ยอุ้ยฝุ่นเด้นกไหม
นะ นกอย่างนะ
ยักษ์บุรุ นกคนมันกินดอกไม้ข้างบนนู้นน่ะ
อันนี้คือต้นว่า
ต้นว่า
ว่าอะไรก็ไม่รู้
ว่าแล้ว
ว่าแล้วอันนี้ขอกอดแม่จาราหน่อยดิเอ้ย
โบ ยใส่แว่นตาพร้อม
จะกลับแล้วขอกอดหน่อ
อ่า
จะกลับแล้ว
ย เนี่ยขอกอดคนขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
อืม
ตามสบายค่ะเนาะ
ขอกอดหน่อยขอกอดหน่อยเอ้ยเราเป็นพี่น้องกันเลยโอเค
<laughs> นี่ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยได้โอกาส
ครับ
<laughs>
ครับ
ได้โอกาสครับขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวว่างๆจะมาเยี่ยมอีก
เดี๋ยวจะมาเยี่ยมใหม่อันนี้
เดี๋ยวจะมาเยี่ยมอีก ดูแลกันให้ดีโอเค
ค่ะ ขอบคุณค่
ดูแลแม่เขาด้วย
ครับ
ะ
ขอจับมือจับมือกันหน่อยสิ ดูแลกันให้ดีเด้อเนาะดูแลกันที่ดีเด้อเดี๋ยวว่างๆหนูมาเยี่ยมใหม่เดี๋ยวจะขอนอนด้วยสัก3
ค่ะ
คืนได้ไหม
ได้ค่ะ
<laughs> ได้ไปขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากเดี๋ยวหนูกลับอู้ตัวเล็กมากเลยไอ้หนูแล้วเป็นอึ่งอ่างของลุง
อืม
เกือบเท่ากันนะ
ฮะตัวเท่ากัน
เกือบเท่ากันนะ
แต่ความหนาแตกต่าง
ครับ
แต่ความหนาแตกต่างกว่าแต่ความหนาเยอะกว่าดูแม่เขาดิไอ้ดู
อืม
เอวน้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย42 41
ตอนนี้เหรอคะ
จ้ะ
40 42 13
เนี่ยแหละเพราะว่าทำไมหนูรู้ไหมเพราะว่าเมื่อก่อนหนูก็ตัวเท่านี้ แล้วหนูก็แปลงร่างมาตัวเท่านี้ <laughs> จากตัวเท่านี้เมื่อก่อนพี่นัทตัวเท่านี้นะแปลงร่างมาตัวเท่านี้แม่แก่แล้วเนาะแปลงร่างพองลมเฮ้ยอยากกอดอยากกอดอยากกอด ไอ้เป็นไงมาเห็นแม่จาราแล้วไอ้ขนลุกไหมหนูขนลุกเลยนะ หนูไม่นึกว่า รักแท้จะมีอยู่จริง
อืม
เราเจอกันแค่นี้แค่น้ำจิ้มแม่ก็เจอเยอะกว่าเราเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ใช่อุปสรรคมีไว้ให้ฝ่าฟัน
ค่ะ
ความรักคือสิ่งสวยงาม ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะรักกันไว้เนาะแม่เนาะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเนาะ จบยังล่ะคุณ พอยัง
ยัง
อีกนิดนึงนิดนึง
อีกนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
เอาค่อยสิพูดอะไรเนี่ยค่อยสิเรียกค่าตัวเนาะแม่จะลาเนาะ ถ่ายคลิปเนาะก็ยายได้ก่อนนี่ แม่ดารารู้ไหมว่าหนูมาเนี่ย ยายรองเป็นคนบอกว่า แม่ดาราฮะ คือใคร หนูถามคือใคร ยายรองบอกว่าเขาเป็นคู่รักต่างวัยแฟนเขา19ยายอายุมากกว่า เท่าไหร่นะ
55
55
56
55 56เราไม่คิดว่าจะมีอยู่จริงเนาะนึกว่ายายรองหลอก แต่พอหนูมา
เอ้ยแต่หัวเท่ากันเลยว่ะ
ฮะ
หัวเท่ากันหมดเลยเจ้าสามคนนะ
ความสูง ความสูงไล่เลี่ยกัน
ความสูงไล่เลี่ยกันเลยนะ ก็
อันหนึ่ง สอง สาม เท่ากันเลย
เท่ากันเลย อ่ะ อย่าไป อย่าไป อย่ามาใกล้เขา อย่าไป ก็คือ
จบคลิปแล้วเนี่ย
ก็จบคลิปนี้แค่นี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ไทอุดรด้วย แล้วก็ฝากความน่ารักของแม่จาราด้วยขอให้รักกัน
กับ
กับพี่ตัง
ของ
พี่ตังครับ ขอบคุณครับ ไปแล้ว
โอเค บ๊ายบาย